ผมชื่อชัวอายุเจ็ดสิบสองมาทีนี้ก็เป็นไอ้โรคกระดูกทับเส้นเมื่อก่อนมีอาการปวดนอนไม่ค่อยได้ ปวดตรงปวดเนี่ยปวดต้นคอกับสันหลังเนี่ยตรงไอ้สะบักหลังเนี่ย แล้วหมอบอกว่ามีอาการทับเส้นด้วย แล้วก็ผมไปหาหมอเนี่ยเอายาตัวนี้มาผมว่าหมอเขาบอกว่าหมอบอกถ้ากินอะไรกินมากจะเป็นอันตรายต่อไตลูกสาวเอายามาตัวนี้คือตัวเฟกเนี่ยมาให้ทานตอนนี้ก็ทุเลาไปเยอะแล้วความดันผมวัดได้ประมาณร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบตอนนี้ก็เหลือร้อย ร้อยสามสิบกว่ากว่า ลดลงมาเพราะเพราะผมทานตัวนี้คือว่าตัวนี้มันช่วยผมได้เยอะเลยความดันมันก็ลดลงมาไขมันก็ไม่ค่อยมีแล้ว ผมไปหาหมอหมอก็บอกว่าเออแล้วมันหายไปไหนไขมัน ผมบอกผมก็ไม่รู้นะทีแรกผมก็ไม่ได้บอกหรอกว่าผมทานยาตัวนี้ กินก่อนนอนทุกวันเลยวันละซองวันละซองหลับสบาย กินง่ายอร่อยไม่มีอาการระคายเคืองรสชาติก็ดีมันก็เหมือนกับกินผลไม้นั่นแหละรสชาติต้องขอขอบคุณยาสองตัวนี้ ที่ให้อาการดีขึ้นไม่เช่นนั้นผมต้องกินยาอีกนานไม่รู้เท่าไหร่จะทรมานไปอีกนานแค่ไหนต้องขอบพระคุณมากครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.